พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งอัน ไหลญี่ปุ่นเด้อจ้า อันกสิมา อัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่าอันก็คนถามมาหลายเนาะถามว่าอัน โอ๊ยคือบ่ไปอันถ่ายอันสาดอันลายบักฮอตให้เบิ่งแหน่ การ มาแล้วอันยายเลา อันหัวแต่สอยอยู่เนาะจ้า ยังบ่ได้อันกางสาดยังบ่ได้อัน อิหยังดอกห่าลางคนก็ถามว่าอั่นวิธีอันบาอัน สาดลายบักฮอตเฮ็ดจั่งใดเนาะอันเดี๋ยวอันก็สิอั่นไปพาไปถามเนาะว่าอั่น เลาอั่นเฮ็ดจั่งใดหรือว่าอิหยังจั่งใดเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นต้นไหลนี่ล่ะจ้าอันที่ว่าอั่นปลูกไว้นี่ล่ะหลายหลายเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้หน่ออยากได้แนวก็ สอบถามเข้ามาได้เนาะหั้น FC หรือว่าอั่นผู้ใดอยากได้จั่งใดก็ทักเข้ามาถามได้เด้อหรือว่าอั่นทางอั่น เพจทัดดาวสาวบ้านนาหรือว่าอั่น Facebook ทัดดาวสาวบ้านนาเนาะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นไหลห่าลางหม้องก็เอิ้นกกลังกาจักอันแม่นแนวใดกันแท้เนาะแดดก็แรงๆเนาะมันก็เลยอั่นสีบ่ค่อยชัดดอกเอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
ถ้าที่นอนเลย
อันนี้เนาะจ้าก็อั่นเป็นไหลที่ว่าอั่น
ไหลของไหล
ยายอั่น ไหลญี่ปุ่นที่ว่าอั่น ยายเลาเฮ็ดอยู่เนาะทุกคนก็ถามเข้ามา อ้าวคือบ่ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะก็นี่ล่ะจ้าสาเหตุที่ว่าอั่นบ่ได้มาอั่นถ่ายให้จักเทื่อเนาะว่าอั่นวิธีการเฮ็ดมันจั่งใดเพราะว่า
มันฝนตกก็บ่อยาก
อั่นฝนมันตกเราก็บ่อยากทอเนาะเราก็ เลยสอยตัดอั่นต้นไหลนี่เพราะว่ามันก็ยาวหลายมันก็มีอยู่หม้องสองสามหม้องเด้อหม้องอั่นที่ว่าเลาปลูกไว้เนาะจ้ะนี่ก็สิเป็นที่ว่าอั่นกำลังสอยเนาะนี่ต้นก็ยาวยาวอันที่ว่าสอยตากไว้แล้วก็หลายอยู่พู้นอยู่ข้างในพู้นบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งดอกพี่น้องก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอั่น ผืนลายที่ว่าอั่น ทุกคนที่ว่า FC ถามเข้ามาหลายเนาะอันว่าอั่นเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิพาอั่นไปเบิ่งเลยเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเลย อันนี้เนาะจ้าก็สิเป็นลายบักฮอตอีกผืนหนึ่งเด้อบ่แม่นผืนที่ว่าอั่น
อืม
ทุกคนที่ว่าถามเข้ามาดีๆเด้อแต่ว่าอันนี้ก็สิมายกตัวอย่างให้เบิ่งอีกผืนหนึ่งเนาะจ้า
อืม อืม เย็บ เจ็ดคู่ มาบะ มาบะตาหนึ่ง แล้วก็ย่างเส้นมันอีกคู่หนึ่งแล้วก็บะ แล้วก็ย่างอีกก็มาบะ บะแล้วที่นี่มันมาย่างสามเส้นไอ้ที่นะมาย่างสามคู่ อืม
อืม
แล้วก็บะอีกไปแบบนี้แหละเนี่ย บัดนี้ถ้าทอน ถ้าเองทอมัน จีทำตาเนี่ย เอาสีหยังขึ้นก่อนก็ได้ จีเอาสีขาวสอดก่อนก็ได้ยังเอาสีม่วงสอดตาม ถ้าเต็มตานี่แล้ว เอาสีขาวสองเส้นขันกันยังไงให้มันขึ้นตาใหม่
อืม
ขึ้นตาใหม่พอเปรียบเต็มตาสองตาสามก็ทำแบบเก่าแหละให้มันขึ้นตามันเรียงกัน
แต่ว่าพื้นนี่ลายนี่เอาสีไหนเริ่มก่อน
เริ่มอันไหนก่อนก็ได้
แล้วแต่อยากได้
แล้วแต่จีอยากได้อันไหนก่อน
อ๋อ
จีเอาแดงขึ้นก่อนก็ได้
สลับทีละเส้นบ่
ทีละเส้น จนเต็มตา
อืม อ๋อจนเต็มตา
เสร็จละ เต็มตาที่นี่พอเต็มตาอย่างนี้แล้วเองก็เอาสีขาวซ่อน ปั๊บมันจะขึ้น สีขาวซ่อนที่นี่มันจะขึ้นตาใหม่ได้ที่นี่
อืม
แบบนี้แหละนี่ ซ่อนขาวซ่อนที่นี่พอขาวซ่อนปั๊บที่นี่ตานี่ มันจะมาอยู่นี่ได้ที่นี่ตานี่ตาหนึ่งอยู่นี่แล้วตาสองจะมาอยู่นี่ตาสามจะมาอยู่นี่
อืม อืม
ต้องซ่อนอันสีขาวสองเส้น
ต้องสอน พี่น้องจ๋าทัดดาวก็บ่ค่อยเข้าใจดอกเพราะว่ายายเลาก็เป็นผู้เฮ็ดเนาะช่วงนี้มันฝนตกเลาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้กางสาด
บ่ได้เฮ็ด
กางหยังเนาะถ้าเกิดกางสาดแล้ว
ฝนตกมันบ่งาม
สาธิตไปพร้อมสาธิตวิธีการเฮ็ดไปพร้อมแล้วก็อธิบายไปพร้อมสิเข้าใจง่ายกว่านี้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้เลาก็สอยอยู่เนาะตัดไหลแล้วก็สอยพู้นล่ะคือสิแม่นฝนนั่นนี่จักหน่อยพู้นล่ะเนาะแดดดีๆพู้นล่ะเนาะพอได้ตากไหลตากหยังเรายังสิได้เฮ็ด อันนี้ก็
เอาตัวนี้ขันเลี้ยวเอาตัวนี้ขันเลี้ยวก็ ต้องเอาขาวขึ้นตัวนี้ ทีนี้ยังเอาเขียวขันนี่
อืม
มันขึ้นอย่างนี้แหละแบบอันนี้แหละ
พื้นนั่นที่ว่าถามเข้ามาหลายๆนั่นก็เอาไปขายเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
เขาสั่งเขาด้วย
เขาก็สั่งซื้อก็ต่ำออกบ่ทันเนาะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวถ้าเกิดเรากางสาดเดี๋ยวถ้าดาวสิพามันเบิ่งแล้วก็สาธิตวิธีการเฮ็ดไปพร้อมอธิบายไปพร้อมยังสิเข้าใจง่ายเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย